ไม่มี
ตอนนี้ระหว่างนะคะระหว่างพักงานนะคะ
ไม่มีรถไป
อะไร
หมดฉากแล้วเราก็กิน
พูดอะไร
ที่อยากขับรถไกล
ส้มตำ
ไปกับผม
ไปมึงกลับดึก
ตอนนี้น้องบิ๊กนะคะ
ไม่ดึก
นี่พากูเที่ยวอีก
เที่ยวไหนอ่ะ เตะบอลเสร็จ
นี่น้องเบลนะ
เดี๋ยวกินข้าวต่อ แล้วกลับ
เบล วันนี้
ไอ้นี่ไงมันเอามาเทียบมันสวยไง ออกอีกปะล่ะ ก็เขาเปลี่ยนตัวแล้วไง
น้องเบลเอาคณาไปเอาไปใส่ได้แล้ว <laughs>
เดี๋ยวไปเก็บให้ อ่าโอเคโอเควันนี้ไม่ทำเอาวันนี้ไม่ทำ อ่าอ่าอ่าไม่ไว้ใจซะแล้วอ่ะ
ไหลเลย
ไม่เอา
เขามาดูไงว่าเขาจะใส่สีส้มได้หรือเปล่า
ไปเล่นเอาคืนไปคืนไป เอาคืนไป
อะไรวะ เป็นวินแน่เลย
ตลกจังเลย
อ้า แม่ใส่เป็นสอนรักเลย
<laughs>
เจวันนี้ไว้ใจไม่ได้
ทำไมอ่ะ
น่าแกล้งเลย
มันน่าแกล้งนะ
ทำไมอ่ะ
นี่น้องแบงค์นะน้องแบงค์ก็กินกำลังกินข้าวอยู่
ทำงานหารุ่งหาค่ำไม่ค่อยมีเวลากินข้าวเลยหัวหน้า จะมากินที่งานลิเก
ใช่ ใช่ <laughs>
สงสารเลย ผม ไม่ชวนกินสักคำนะ
ทำสารามก็ไม่มีเวลากินข้าวพอพอฉากว่างก็รีบทานข้าวเลย แบงค์พี่ออสว่าอะไรอ่ะ พี่ออสว่าอะไรอ่ะ
ว่า เขาว่า
พี่อ่ะ
เราว่า
เขาบอก สงสารทำงานหามรุ่งหามค่ำ แต่ต้องมากินข้าวที่โรงลิเก
เอาเรื่องจริงอ่ะ ลิเกอย่างเราอยู่เดิมมันก็ไปเที่ยวกัน ตอนล่างต้องทำงานไปถ่ายรายการโน้นรายการนี้ ใช่ปะ พักผ่อนบ้างนะครับ เป็นห่วงครับ พี่อาย
กินอะไรไม่ชวน
กินอะไรไม่ชวนเลย
อ่ะ เห็นกินนั้นอยู่ชวนผมก็กินไม่อิ่มมาเด
<laughs> ห่วงห่วงสุดยอด เหตุผลที่ห่วงเพราะอะไรรู้ป่ะพอเวลาใกล้จะลาลงอ่ะเขาก็จะสวมเลยไงเขาจะได้ไม่ต้องมาพันผ้าอีกทุกคนก็จะคอยแกล้งพี่ออสแบบว่า แกะผ้าออกเวลาลิเกเลิกก็ต้องมานั่งพันผ้าใหม่โพกหัวใหม่ โอเคค่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตไปกินส้มตำ มับดิมับดิมับดิ มับ